สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ช่อง แอนเอ็ม Family Channel นะครับผม มื้อนี้ ทางช่องนะครับ ได้มีการ จัดโปรโมชั่นครับผม โปรโมชั่นอันนี้ก็คือว่า ผมสิแจกเพนียดสองหน้าอันนี้ครับ บ่แม่นเพนียดเก่าผมบ่ใส่เด้ครับเพนียดมันเก่าอยู่เพราะผมซื้อมาหลายปีแล้ว แต่ว่านี่มัน ได้นกมาหลายตัวแล้ว แต่ที่นี่ผมก็เลยมาคิด อยากให้อยากให้พี่อยากให้น้อง พี่น้อง อาจารย์ทุกๆท่านทั้งชาวนกนกเขาเนี่ยครับที่ชอบในการต่อนกเขาเนี่ย ได้มีการ มีส่วนร่วม ทางช่องเฮานะครับผม ผมก็สิมาแจกเพนียดอันนี้ครับผม เพนียดสองหน้านี่ อ่าสร้างสร้างเปิ้นโคราชครับ นี่ลวดลายหยังนี่ มีหมดครับงามเพนียดอันนี้งามงามอีหลีครับ นี่แหละครับ นะว่ากติกาคือว่า ผมสิแจกก็ต่อเมื่อหนึ่งผมได้พันซับ ก็คือมีคนติดตามหนึ่งพันคน แล้วคนที่สิได้ รางวัล เด้อได้เพนียดอันนี้ ผมสิผมสิเอา คนที่เขามาคอมเมนต์ ในคลิปผม หลายที่สุด ผมสิ ผมสิให้อาจารย์ท่านนั้นเลยครับผู้ใดอาจารย์ท่านไหนที่เขามาคอมเมนต์ หลายที่สุดในคลิปผม พอหอดพันซับปุ๊บ ผมแจกให้เล่นที่เลยครับผม ถ้าอยู่ใกล้พื้นที่ผมอยู่ผมไปส่งหอดเฮียนครับ แต่ขาอยู่อยู่ไกล ผมขอ แค่ค่าส่งไปให้อาจารย์ครับ แค่ค่าค่าส่งก็คือมันก็บ่ นั่นแหละครับขอให้ได้พันซับพันซับปุ๊บ ใครคอมเมนต์เยอะคนนั้นเอาไปทันทีครับผม ทางช่องเฮาก็มี โปรโมชั่นก็สิมีโปรโมชั่นมาให้ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ ให้มันผ่านพันซับไปก่อนครับเดี๋ยวผมก็สิมี โปรจังสี่เรื่อยๆนะครับผม จังใดก็ฝากอาจารย์ทุกท่านเข้ามาร่วมสนุก กดติดตาม ให้มันได้พันซับครับแล้ว คนผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์เยอะที่สุดคนนั้นจะได้เพนียดสองหน้านี้นะครับผมมูลค่าของมันผมซื้อมารวมส่ง สองพัน กว่าบาทครับแต่ผมจำไม่ได้ผมซื้อมากับพอสมควรแล้วครับผมเป็นของสร้างเปิ้ลครับสร้างเปิ้ลโคราชครับผม ก็อย่างไรก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาคอมเมนต์มาหยังก็ขอบคุณทุกๆคนที่เขามารับชมนะครับ ทางช่อง แอน เอ็ม Family Channel นะครับผม ก็หลักๆผมก็สิคงสิเป็นต่อนก อีหยังให้อาจารย์ทุกๆท่านให้พี่ให้น้องที่ได้เข้ามารับชม อ่าแต่มื้อนี้ผมก็มีโปรโมชั่นมาครับผมมาจัดให้ อาจารย์ครับผม อยากได้เพนียดสองหน้าไปไว้ เพียงกด ง่ายๆครับแค่เข้ามาคอมเมนต์ เยอะที่สุดคุณได้ไปทันที โอเคครับผมจังไดก็ฝาก พี่ฝากน้องที่ผ่านเข้ามากดติดตามให้ทางช่องเฮาได้เด้อครับผม โอเคครับสวัสดีครับ